กันแดดทาตัว เอส พี เอฟ ห้าสิบ มีวิตามินซี ห้าสิบ เท่า พร้อมเทคโนโลยี Double Lock ช่วยปกป้องวิตามินซีและช่วยป้องกันแสงแดด
เนี่ยกูถ่ายไว้เนี่ยว่ามึงรังแกกู
จากนีเวียนิโก้
กูมีหลักฐานมึงกัดกูจนถลอกปกเปิกหมดละ
ไร้สายพกพาสะดวก
รู้เปล่าโปน กูกำลังอัดคลิปเลยเนี่ยกูจะตายเนี่ย ให้เป็นหลักฐานเนี่ย มึงรู้เปล่ามึงไม่ต้องอันนี้เลยมึงมึงไม่ต้องไอ้นี้เลย มึงเข้าใจเปล่า ฮะอ่าอ่ามึงเตรียมมึงเตรียมโดดมึงเตรียมโดดมึงเตรียมกัดกูใช่ปะ ฮะ นานนาน นี่คือหลักฐาน อ้าวเจ็บ มันเจ็บเด้ปอนมันเจ็บขนาด ฮะมึงเป็นไรกูถลอกปอกเปิกหมดแล้วเนี่ยอีปอนนะ นะ นี่กูถลอกหมดแล้วนะกูอะ นี่ดูนี่ เลือดกูซิบเลยนี่เลือดกูอะ เออมึงรู้ไหมเลือดกูซิบเลยเลือดกูอะ อ้าว อีปอน ดูมึงทำ นี่คือ มึงจะกัดทำไมนักหนาแล้ว ไม่รักไม่รักหมามีแล้วเหรอ ทำไมทำได้ ทำไมทำได้ลงคอ อ้าวทำไมทำลงคอทำอย่างนี้ทำลงคอได้ไงทำลงคอได้ไงกัดทุกส่วนอะกัดถลอกหมดเลยอะ อ้าว กัดทุกส่วนเลย กัดหมดเลยกัดถลอกหมดเลย กัดถลอกหมดเลยฮะมึงจะกินเลือดกินเนื้อกูใช่ไหม ฮะอีนางโปน มึงพูดไม่ฟังเนี่ย มันถลอกหมดแล้วนะมันเจ็บมันช้ำมันช้ำจนเขียวแล้วนะแขนเนี่ย เนี่ยน่ะดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยความช้ำของมันมันช้ำเนี่ย นี่คือหลักฐานนะ อีอีโปนมันกัดเนี่ยช้ำเขียวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยรอยอีโปนเนี่ย มันฝังช้ำเขียวเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย <laughs> อีโปนทั้งนั้นเลยไอ้โปนทั้งนั้นเลยดูมันทำแล้วก็มันก็ไปนอน มันไปนอนสบายใจเลยมันไม่สนเลยมันไม่แคร์เลย เออมันไม่สนไม่แคร์เลยอีโปนอ่ะ มันพอใจแล้วมันก็ทิ้งไปนอนดูนู่น มันไม่แคร์เลยในโปนมันไม่แคร์เลยมันกัด มันกัดถลอกหมดเลย เปล่ามันกัดถลอกหมด แล้วแล้วก็เขียวด้วย แล้วก็มีมีเลือดด้วย นางโปนมึงกัดเหรอ มันไม่รักมามีเลยมันไม่รักมามีอ่ะ